เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่ม 11 ตอนล่วงรู้โดยบังเอิญ ปีใหม่มาตามกำหนดค่ำคืนสิ้นปีบ้านของใต้เท้าเส้นเฉิงที่ปลูกอยู่บนเขาปล่อยพลุดอกไม้ไฟชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบล้วนมองเห็นโดยเฉพาะนี่เป็นยามค่ำคืนบนยอดเขาเกิดแสงสีพร่างพราวชวนให้ลานตาลานใจเย่เสี่ยวเทียนเพียงบอกให้เหยาซื่อเหนียงเตรียมการอย่าให้ในหมู่ตึกเงียบเหงาไปหารู้ไหมว่านางกลับตาเตรียมพลุดอกไม้ไฟที่มากมายถึงเพียงนี้เย่เสี่ยวเทียนยืนอยู่ที่ลานตึกเห็นท้องฟ้าปรากฏดอกไม้ไฟบานสะพรั่งคล้ายพุ่มเบญจมาศงามตระการต้องสั่นศีรษะพึมพำว่าเกินเลยไปแล้วอึกกระทึกวุ่นวายถึงเพียงนี้ใหญ่ไม่ใช่ข้ามหน้าข้ามตาของไต่เท้าหัวไปกล่าวจบคำกลับแย่งชิงธูปดอกหนึ่งมาจากมือของเหมาเว่นจื้อโถมออกไปทางหนึ่งร้องบอกว่าเหลือพลุดอกไม้ไฟให้กับข้าพเจ้าเหยาซื่อเหนียงยืนดูจากการจุดดอกไม้ไฟอยู่ด้านข้างหัวหวินเฟยรอบตรวจตราอยู่ครู่หนึ่งพลันก็วิ่งออกไปกล่าวกับเหยาซื่อเหนียงว่าซื่อเหนียงพวกเราจุดพลุดอกไม้ไฟนี้เราท่านถือชนวนคนละเส้นจุดพร้อมกันแล้ววิ่งหนีเหยาซื่อเหนียงสั่นศีรษะอย่างยิ้มแย้มกล่าวว่าผู้อื่นเป็นสตรีไม่เล่นสนุกแล้วท่านเล่นเองเถอะหัวหวินเฟยนึกถึงคำพูดของเย่เสี่ยวเทียนจึงกล่าวราวกับไม่มีเรื่องราวใดซื่อเหนียงค่ำคืนวันสิ้นปีทั่วทั้งเมืองเฉลิมฉลองใหญ่ต้องสำรวมตัวไปมาเถอะ พลางก็ดึงธูปจากมือหญิงรับใช้ช่วยเอ๋อสองดอกฉุดดึงมือเหยาซื่อเหนียงวิ่งออกไปเหยาซื่อเหนียงถูกเขากุมมือไว้ต้องงงงันวูบเหลียวดูหัวหวินเฟยภายใต้แสงสว่างของพลุดอกไม้ไฟสาดส่องเห็นหัวหวินเฟยตาเป็นประกายคล้ายมุ่งความสนใจอยู่ที่พลุดอกไม้ไฟค่อยคลายใจลงครุ่นคิดขึ้นหวินเฟยแม้ย่างเข้าวัยสวมหมวกวงเล็บสมัยโบราณบุรุษอายุ20จะสวมหมวกแต่นิสัยใจคอยังเป็นทารกใหญ่ไม่ล่วงรู้ข้อห้ามฉันบุรุษสตรีเป็นเราคิดมากไปเองหัวหวินเฟยปั้นสีหน้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแต่มีข้ออ้างในการกุมมือน้อยๆของเหยาซื่อเหนียงสร้างความพลุ่งพล่านใจยิ่งรู้สึกว่ามือข้างนี้นุ่มนิ่มราวไร้กระดูกพอเกาะกุมไว้ก็สร้างความเคลิบเคลิ้มงมงายหัวหวินเฟยความจริงหวั่นวิตกว่าเหยาซื่อเหนียงจะสลัดหลุดจากมือของเขาเห็นนางติดตามตนเองออกไปโดยไม่ขัดขืนสร้างความยินดียิ่งครุ่นคิดขึ้น วิธีของพี่ใหญ่ใช้การได้นับเป็นการเริ่มต้นอันดี หัวหวินเฟยฉุดลากเหยาซื่อเหนียงวิ่งถึงข้างพลุดอกไม้ไฟที่จัดวางไว้ค่อยคลายมือจากการกุมมือเหยาซื่อเหนียงหยิบชนวนซึ่งฟั่นจากเส้นได้เป็นเกลียวสองเส้นยื่นส่งให้กับนางเส้นหนึ่งเหยาซื่อเหนียงไม่ได้ปล่อยพลุดอกไม้ไฟมานานปีนับตั้งแต่จำความได้ก็ถูกคำอบรมสั่งสอนผูกมัดไว้ยากนักที่จะมีเวลาผ่อนคลายแต่เท้าเย่ก็ไม่ได้ตรากฎอันเข้มงวดไว้จึงสะกิดความคิดสนุกสนานขึ้นจอดทูบกับชนวนจากนั้นก็ชม้ายชายตามองหัวหวินเฟยการชม้ายมองครั้งนี้คล้ายทอดไมตรีให้พอปรากฏแก่สายตาหัวหวินเฟยไม่ต่างกับโปรยหวานเสน่ห์ให้ถึงกับใจเต้นระทึกขึ้นมาขณะจะเพ่งพิจารณาดูใหม่เยื่อใยไมตรีนั้นเฉกเช่นพลุดอกไม้ไฟกลางท้องฟ้าราตรีสร้างความลานตาแก่ท่านพอมองดูใหม่ก็มาลายหายสูญความพล่างพราวนั่นได้แต่หวนลำลึกถึงแล้วเหยาซื่อเหนียงพอจุดสายชนวนก็ทำท่าคิดหลบหนีแต่หัวหวินเฟยเมื่อลอยซึมเศร้าถือสายชนวนค้างไว้สร้างความตื่นตระหนกแก่นางยิ่งต้องร้องว่าหวินเฟยรีบจุดหัวหวินเฟยอุทานดังอาเรียกสติขึ้นมาคิดจุดสายชนวนนั้นกลับจุดไม่ติดเห็นแน่ชัดว่าสายชนวนของตนเองเผาไหม้ใกล้หมดสิ้นเหยาซื่อเหนียงร้อนใจยิ่งจุดลากหัวหวินเฟยวิ่งหนีวิ่งไปเพียงสองก้าวพลุดอกไม้ไฟก็พุ่งขึ้นฟ้าบังเกิดเป็นแสงไฟหลากสีหลากสันที่ด้านหลังของทั้งสองผู้คนด้านข้างล้วนชมดูจนปากอ้าตาค้างหัวหวินเฟยรู้สึกว่าที่ด้านหลังปรากฏเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมาไม่ขาดสายต้องร้องเตือนว่าซื่อเหนียงระวังพลางก็หมุนตัวไปโอบกอดเหยาซื่อเหนียงไว้ใช้ร่างตนเองบังอยู่เบื้องหน้าเปลวไฟเปลวไฟกลุ่มนั้นพวยพุ่งขึ้นฟ้าแตกระเบิดเป็นสีแดงเหลืองคลามม่วงหัวหวินเฟยโอบกอดร่างอันอ่อนนุ่มของเหยาซื่อเหนียงไว้สูดดมกลิ่นหอมเจือจางของร่างนางยามกระทันหันไม่ทราบอยู่แห่งหนใดพริบตานั้นบังเกิดความอบอุ่นใจสุขล้ำสุดเปรียบปาน เหยาซื่อเหนียงพลันถูกหัวหวินเฟยโอบกอดไว้สร้างความตื่นตระหนกยิ่งจึงดิ้นรนตามสัญชาตญาณแต่ด้วยพละกำลังของหัวหวินเฟยนางไหนเลยดิ้นหลุดได้ในบรรยากาศเช่นนี้ความเคลื่อนไหวของนางไม่เด่นชัดผู้อื่นล้วนดูไม่ออกเหยาซื่อเหนียงดิ้นรนหลายคราไม่อาจดิ้นหลุดจึงไม่เคลื่อนไหวอีกเฝ้ารอให้พลุดอกไม้ไฟปล่อยหมดสิ้นเหลียวดูแสงไฟที่พวยพุ่งขึ้นท้องฟ้ารู้สึกว่ามีข้างหูแว่วเสียงลมหายใจเร่งร้อนของหัวหวินเฟยยังเข้าใจว่าหัวหวินเฟยห่วงความปลอดภัยของตัวเองสร้างความตื่นตันใจแก่นางอยู่บ้าง นั่นเป็นช่วงแขนที่ทรงพลังกลิ่นอายของบุรุษเพศถึงแม้ดอกไม้ไฟแตกปะทุที่ข้างกายบังเกิดเสียงดังปานฟ้าร้องแต่นางไม่เกิดความหวาดหวั่นพรั่นกลัวราวกับว่าร่างกายที่บึกบึนสองแขนที่ทรงพลังสามารถให้ความปลอดภัยแก่นางเหมาเว่นจื้อชมดูแต่ไกลกล่าวกับเย่เสี่ยวเทียนว่าพี่ใหญ่ท่านมีหนทางจริงๆยากนักที่นึกหาวิธีนี้ได้เย่เสี่ยวเทียนเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าข้าพเจ้าเพียงบอกให้มันแซงเป็นไร้เดียงสาฉุดดึงซื่อเหนียงไปปล่อยดอกไม้ไฟให้นางคุ้นชินกับความใกล้ชิดของมันไม่ได้บอกให้มันประพฤติตนเป็นวีรบุรุษช่วยสาวงามเหมาเว่นจื้อกล่าวอย่างสงสัยใจว่าอย่างนั้นมันเย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างขึงขังว่ากระทำหนึ่งเกิดผลถึงสามเรียนรู้ได้โดยไม่มีอาจารย์สอนสั่งเด็กน้อยนี้มีพรสวรรค์จริงๆ ยุคสมัยนั้นทางการกำหนดให้สตรีอายุ 14 ต้องแต่งออกหาไม่ต้องถูกลงโทษปรับชนกลุ่มน้อยทางใต้ยังตอบสนองข้อเรียกร้องของทางการเร็วยิ่งกว่าเด็กหญิงอายุ 8-9 ขวบก็แต่งงานดังนั้นไม่ว่าด้านกายภาพหรือจิตใจหยางเล่อเหยาก็เป็นหญิงสาวแล้วนางยืนอยู่ด้านข้างเห็นเหยาซื่อเหนียงรับการปกป้องรักษาจากหัวหวินเฟยในใจเกิดความอิจฉาเลื่อมใสมองดูธูปที่ถืออยู่ในมือเหลียวดูเย่เสี่ยวเทียนที่ซุบซิบกับเหมาเว่นจื้อต้องกรอกตาตลบหนึ่งทุกบ้านช่องที่เชิงเขาฉลองปีใหม่ครอบครัวผู้มีอันจะกินปล่อยพลุดอกไม้ไฟคนยากไร้ไม่มีปัญญาซื้อพลุดอกไม้ไฟก็จุดประทัดรับปีใหม่ รู้สึกถึงกลิ่นอายของเทศกาลวันตรุษที่ผ่านมาที่ทำการอำเภอก็จุดประทัดปล่อยพลุดอกไม้ไฟปีนี้ถึงแม้ที่ทำการอำเภอแขวนโคมขึงแพรหลากสีแต่คืนสิ้นปีทั้งไม่ได้ปล่อยพลุดอกไม้ไฟและไม่ได้จุดประทัดอยู่หูหยินของใต้เท้าในอำเภออุ้มคันใกล้คลอดนายอำเภอหัวกลัวว่าเสียงพลุดอกไม้ไฟกับประทัดจะสร้างความตื่นตระหนกแก่ทารกในครรภ์จือวี ดังนั้นไม่เพียงสั่งห้ามจุดประทัดปล่อยพลุดอกไม้ไฟในที่ทำการอำเภอแม้แต่ชาวบ้านโดยรอบก็ได้รับการแจ้งล่วงหน้าห้ามจุดประทัดบนถนนรอบที่ทำการอำเภอ สำหรับนายอำเภอหัวเมื่อมีทายาทก็พึงพอใจจุดประทัดปล่อยดอกไม้ไฟหรือไม่ไม่นับเป็นอย่างไรจะอย่างไรเขาไม่ชมชอบความคลึกครื้นสนุกสนานเช่นนี้อยู่แล้ว คืนนี้เป็นคืนสิ้นปีต่อให้นายอำเภอหัวโปรดปรานอนุภรรยากว่านี้ก็ต้องไปหาภรรยาหลวงหลังจากคลอเคลียกับอนุภรรยาในห้องของจือวีครู่หนึ่งก็กำชับว่าตอนนี้ท่านใกล้คลอดอ่อนเพลียได้โดยง่ายให้พักผ่อนสักครู่รอจนใกล้เที่ยงคืนค่อยไปอวยพรปีใหม่ฮูหยินจือวี มาจากครอบครัวเล็กๆมีนิสัยอ่อนโยนนุ่มนวลแม้เป็นที่โปรดปรานของนายผู้เฒ่าแต่ก็ล่วงรู้ภาระหน้าที่ไม่กล้าหลงลำพองสร้างความโกรธแค้นแก่ฮูหยินจึงกล่าวนายผู้เฒ่าวิตกเกินเหตุแล้วหนูเจียยังไม่อ่อนแอถึงเพียงนั้น ยังคงไปหาฮูหยินพร้อมกับนายผู้เฒ่าเถอะ ฐานะของภรรยากับอนุภรรยาไม่เท่าเทียมกันตามกฎแล้วขณะที่สามีภรรยารับประทานอาหารอนุภรรยาต้องยืนปรนนิบัติอยู่ด้านข้างโดยเฉพาะในเทศกาลสำคัญยิ่งเป็นเช่นนี้ดังนั้นนายอำเภอหัวจึงกล่าววาจาแสดงความห่วงใยแต่พอฟังจือวีกล่าวเช่นนี้ก็รู้สึกว่าตนเองกระทำเกินเลยไปจึงกล่าวก็ได้ก็ได้ตอนนี้ท่านตั้งครรภ์ฮูหยินไม่ใช่คนไร้เหตุผล เมื่อถึงเวลาท่านนั่งเป็นเพื่อนก็แล้วกัน นายอำเภอหัวจัดแจงเสื้อผ้าเดินออกไปเรียกหาหญิงรับใช้สองนางมาแต่งตัวให้กับจือวีเตรียมประคองนางไปหาภรรยาหลวงด้วยกันนายอำเภอหัวยืนรอที่เชิงระเบียงพอเงยหน้าขึ้นเห็นบนเขาปรากฏพลุดอกไม้ไฟพวยพุ่งขึ้นฟ้า เป็นจุดเด่นทั่วทั้งตัวเมืองตัดกับสภาพความเงียบเหงาของที่ทำการอำเภออย่างรุนแรง หากเป็นยามปกติเห็นสภาพเช่นนี้นายอำเภอหัวจะเกิดความอิจฉาริษยาแต่ตอนนี้เขาวางแผนจัดการกับเย่เสี่ยวเทียนไว้แล้วรอจนวันขึ้นปีใหม่ผ่านไป15 วันก็จะดำเนินการ ดังนั้นในสายตาของเขาความคลึกครื้นสนุกสนานของหมู่ตึกตระกูลเย่ ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง นายอำเภอหัวแหงนมองบนเขาแค่นหัวร่อแล้วกล่าวว่า <laughs> อาทิตย์ยามเที่ยงจะเคลื่อนคล้อย ดวงจันทร์เต็มดวงเริ่มแหว่งเว้า วันนี้สว่างพร่างพราววันหน้าเจ้าจะเป็นอย่างไร <laughs> เย่เสี่ยวเทียนบนเขาย่อมไม่ทราบว่าอยู่ดีๆตกเป็นเป้าริษยาอาฆาตของนายอำเภอหัวหยางเล่อเหยาตัวเล็กแต่ใจใหญ่จัดแจงจุดพลุดอกไม้ไฟดอกหนึ่ง เช่นกันรอจนไฟลุกไหม้ค่อยวิ่งหนีร้องบอกว่าเสี่ยวเทียนเก๋อช่วยด้วยเย่เสี่ยวเทียนเห็นเช่นนั้นตื่นตระหนกยิ่งขณะจะรุดไปที่ข้างหูพลันปรากฏเงาดำสายหนึ่งพุ่งผ่านเสียงร้องของหยางเล่อเหยาชะงักขาดหายเย่เสี่ยวเทียนเพ่งตามองก็เห็นว่านอนยักษ์ใช้นิ้วสองนิ้ว คีบจับเสื้อผ้าของหยางเล่อเหยายกร่างนางลอยอยู่กลางอากาศเย่เสี่ยวเทียนเห็นว่านอนแย่งชิงเป็นฝ่ายช่วยเหลือสาวงามไหนเลยไม่ให้รางวัลได้จึงร้องว่าควรทุบตีว่านอนก็หมุนตัวกระดกก้นให้มิคาดเย่เสี่ยวเทียนเลิกชายเสื้อยกเท้าขึ้นกลับลื่นถลายเสียหลักล้มฟาดกับพื้นดังป้าบใหญ่หยางเล่อเหยาถูกวานอนยักษ์แย่งชิงช่วยเหลือบังเกิดความไม่ยินดีพอเห็นสภาพอันทุลักทุเลของเย่เสี่ยวเทียนต้องหัวร่อคิกออกมารอยยิ้มยังเฉิดฉานกว่าพลุดอกไม้บนท้องฟ้าอีก อีกด้านหนึ่งเหมาว่นจื้อยักคิ้วหลิ่วตาต่อหัวหวินเฟยถามว่าการโอบกอดให้รสชาติอย่างไรหากเป็นเมื่อการก่อนหัวหวินเฟยคงถูกหยอกล้อจนหน้าแดงสดใสแต่นับจากคลุกคลีกับเย่เสี่ยวเทียนกับเหมาว่นจื้อหนังหน้าของหัวหวินเฟยยิ่งมายิ่งหนาขึ้นเพียงกวาดมองแม่นางเหยาซื่อเหนียงแวบหนึ่งกล่าวเบาๆว่านางคล้ายไฟกลุ่มหนึ่งหลอมละลายหัวใจข้าพเจ้าไปเหมาว่นจื้อพอฟังต้องมองไปยังเหยาซื่อเหนียงการมองครั้งนี้ต้องงงงันวูบพึมพำว่าท่านกล่าวไม่ผิดซื่อเหนียงกลายเป็นไฟกลุ่มหนึ่งจริงๆคำพูดนี้แฝงความหมายหยอกเอินแล้วมีคำกล่าวว่าภรรยาสหายห้ามหยอกเย้าหัวหวินเฟยจึงไม่พอใจอยู่บ้างถลึงตาใส่เหมาว่นจื้อขณะจะกล่าวกระไรแต่พอกวาดตามองตามสายตาของเขาพบว่าเหยาซื่อเหนียงกลายเป็นอัคคีกลุ่มหนึ่งจริงๆยามนี้เหยาซื่อเหนียงยืนอยู่ใต้โคมไฟดวงหนึ่งแสงไฟสาดส่องสว่างไสวขอเสื้อด้านหลังของนางปรากฏควันไฟสายหนึ่งลอยขึ้นแสดงว่าเสื้อผ้าลุกไหม้หัวหวินเฟยค่อยฉุกคิดว่าเมื่อครู่สวมกอดเหยาซื่อเหนียงไว้พอคลายมือออกก็ดับธูปในมือทิ้งหรือว่าสะเก็ดไฟตกใส่คอเสื้อของนางหัวหวินเฟยกับเหมาว่นจื้อรีบวิ่งเข้าไปข้างกายเหยาซื่อเหนียงสร้างความงุนงงสงสัยแก่เหยาซื่อเหนียงจนกล่าวว่าพวกท่านคิดทำอะไรเหมาว่นจื้อลืมตาโพลงกล่าวอย่างลนลานว่าไฟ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 พลางก็ยื่นมือใหญ่โตออกคิดตบใส่ร่างของเหยาซื่อเหนียงแต่แล้วฉุกคิดว่านางเป็นสตรีของน้องตนเองต่อให้คิดดับไฟก็ไม่สะดวกกับการถูกเนื้อต้องตัวนางหัวหวินเฟยพอวิ่งถึงข้างกายเหยาซื่อเหนียงเห็นที่ด้านข้างจัดวางโอ่งบรรจุน้ำไว้เป็นการป้องกันว่าตอนจุดดอกไม้ไฟอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นจึงใช้กระบวยตักน้ำขึ้นมากระบวยหนึ่งเนื่องเพราะเป็นฤดูหนาวเหยาซื่อเหนียงจึงสวมเสื้อผ้าหนาหนักสะเก็ดไฟพอตกใส่คอเสื้อเผาไหม้ซับในของเสื้อนางแต่ก็ยังไม่ลามถึงเสื้อชั้นในจึงไม่รู้สึกตัวหัวหวินเฟยตักน้ำมาต้องลืมตากลมกว้างกล่าวว่าหวินเฟยท่านทำอะไรหัวหวินเฟยกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าซื่อเหนียงขออภัยที่ล่วงเกินเหยาซื่อเหนียงอ้าปากคิดถามไถ่หัวหวินเฟยก็ยื่นมือดึงคอเสื้อของนางขึ้นสาดน้ำที่เย็นเฉียบใส่คอเสื้อเหยาซื่อเหนียงรู้สึกคล้ายมีมือที่เย็นเยือกข้างหนึ่งยื่นคล้ายเคลื่อนย้ายกระดูกสันหลังจนถึงแก้มก้นของนางร่างกลับกลายเป็นเปียกชุ่มโชกแล้วช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ชาวเมืองหูเซียนเกิดความเกียจคร้านเมื่อวันขึ้นปีใหม่ทุกบ้านช่องผู้คนอยู่พร้อมหน้าแม้แต่พ่อค้าวานิชก็ไม่มีข้อยกเว้นดังนั้นบนเส้นทางขนส่งเงียบเหงาลงมีแต่เจ้าหน้าที่สื่อสารยังเดินทางไม่หยุดวันนี้เย่เสี่ยวเทียนเขียนจดหมายถึงทางบ้านบรรยากาศสภาพความเป็นอยู่ที่เมืองหูเซียนของตนเองโดยละเอียดฝากให้เจ้าหน้าที่สื่อสารส่งไปยังนครหลวงครั้งก่อนเขาความจริงคิดเกลี้ยกล่อมคนทางบ้านให้มาอยู่ร่วมกันที่เมืองหูเซียน มิคาดกับเกิดเรื่องราวแทบสูญเสียอนาคตทั้งนี้เย่เสี่ยวเทียนจึงเปลี่ยนวิธีการบรรยายภาพของตนเองต่อคนทางบ้านเชิญพี่ชายมาสักครั้งหากว่าพี่ชายพบเห็นเขาเป็นนายผู้เฒ่ารองของเมืองหูเซียนอาจหวั่นไหวใจขึ้นมาแน่นอนตอนนี้พี่ใหญ่ทำงานในคุกหลวงเกรงว่าไม่อาจจากมาแต่เขาฝากค่าเดินทางไปหากว่าพี่ชายมาไม่ได้ก็ใช้เครือญาติมาหลังจากเห็นสภาพที่เมืองหูเซียนจะเกลี้ยกล่อมบิดามารดากับพี่สะใภ้ได้ง่ายขึ้นหลังจากที่เย่เสี่ยวเทียนส่งจดหมายไปก็ถือของขวัญที่เหยาซื่อเหนียงจัดซื้อให้ไปยังตึกหงอ้วนงัวเมื่อวันที่6เดือนอ้ายนิวนิวคลอดทารกชายให้กับหลอต้าเฮิงคนหนึ่งทั่วทั้งบ้านล้วนยินดีปรีดาวันนั้นเย่เสี่ยวเทียนก็ส่งคนมาแสดงความยินดีเพียงแต่เขามีงานสังสรรค์มากมายผ่านไป2 วันค่อยมาด้วยตัวเองหลายวันนี้หลอต้าเฮิงอยู่ข้างกายนิวนิวยกข้าวปลาอาหารให้ทำตัวเป็นบุตรกตัญญูหงอ้วนง่วก็ไม่อิจฉาริษยาบุตรสะใภ้ทุกวันจะเตร็ดเตร่มาที่ตึกของบุตรชายรอจนหลานชายกินนมแม่ให้หญิงรับใช้ส่งถึงอ้อมอกของเขาท่านผู้เฒ่าพออุ้มหลานชายก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเย่เสี่ยวเทียนเห็นทั้งครอบครัวเบิกบานหรรษาในใจพลอยยินดีปรีดาหวนนึกถึงแม่นางตัวหนีที่บ้านยังหน้าท้องแบนราบไม่ได้ให้กำเนิดบุตรธิดาแก่เขาเหลียวดูผู้อื่นยิ้มแย้มแจ่มใสอดตาร้อนเผาไม่ได้เย่เสี่ยวเทียนนั่งอยู่ครู่หนึ่งเห็นหลอต้าเฮิงเปลี่ยนผ้าอ้อมป้อนน้ำหวานให้กับบุตรชายอุ้มลูกน้อยเดินกล่อมจนหลับไหลหงอ้วนง่วก็เดินอยู่รอบตัวบุตรชายเอาแต่จ้องมองหลานชายจึงลุกขึ้นกล่าวคำอำลาเมื่อออกจากบ้านตระกูลหงเห็นเวลายังเช้าจึงหยุดครุ่นคิดดูเขาไปอวยพรปีใหม่ใต้เท้าในอำเภอทั้งไปคำนับหัวหน้าค่ายตระกูลเก่ากับค่ายตระกูลหลี่แล้วสำหรับผู้อื่นเพียงรอให้คนอื่นมาหาไม่สะดวกกับการไปคำนับจึงนำองครักษ์ทั้งหกเดินทางกลับ เจ้เสี่ยวเทียนมาถึงไหล่เขาเห็นที่เบื้องหน้ามีผู้คน4 คนกำลังขึ้นเขา2 คนแรกเป็น1บุรุษ1สตรีดูจากเงาหลังจดจำออกว่าขุนนางประจำจุดพักม้าเหวินเอียนกับเชียนชิงชิงที่ด้านหลังเป็นเจ้าหน้าที่ประจำจุดพักม้า2 คน จึงร้องเรียกว่าพี่เจ้าข้าพเจ้าอยู่ที่นี้ ทั้งสองเป็นสหายสนิทดังนั้นเจ้าเหวินเอียนไม่ต้องส่งนามบัตรมาก่อนเขาทราบว่าญาติผู้ใหญ่ของเย่เสี่ยวเทียนไม่ได้อยู่ที่เมืองหูเซียนคงอยู่บ้านเสีย9 ส่วนจึงรุดมาโดยไม่บอกกล่าวกลับเห็นเย่เสี่ยวเทียนอยู่ทางด้านหลังจึงตื่นเต้นสงสัยอยู่บ้างเย่เสี่ยวเทียนเร่งฝีเท้าเข้าไปหากล่าวทักทายเชียนชิงชิงก่อนเนื่องเพราะตอนชิวซาวงเล็บวันที่3เดือน1กล่าวอวยพรปีใหม่แล้วจึงไม่ต้องกล่าวคำมงคลอันใดเพียงบอกกล่าวกับเจ้าหวนเอียนว่า ต้าเฮิงได้บุตรชายเมื่อหลายวันก่อนข้าพเจ้ามีงานสังสรรค์วันนี้ค่อยปลีกตัวไปแสดงความยินดีพี่เจ้ากับซอฮูหยินไฉนมีเวลาว่างมาเจ้าหวนเอียนล้วงจดหมายจากในแขนเสื้อฉบับหนึ่งแสดงต่อเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่ามีคนฝากจดหมายมากับเจ้าหน้าที่จุดพักม้าเมืองอื่นถึงท่านข้าพเจ้ากับเหนียงจืออยู่ว่างจึงถือโอกาสเป็นทูตสื่อสารคิดมารีดไถท่านสักครา เย่เสี่ยวเทียนกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่ารบกวนพี่เจ้าเป็นทูตสื่อสารช่างไม่กล้ารับพลางก็ยื่นมือรับจดหมายมาเฉียนชิงชิงเหม็มปากหัวร่อกล่าวว่าหนูเจียเห็นจดหมายนี้เขียนด้วยลายมือสวยงามคงเป็นโฉมสคลานผู้รู้ใจของใต้เท้าเย่กระมัง เย่เสี่ยวเทียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าสอฮูหยินล้อเล่นแล้วเสี่ยวเทียนไหนเลยมีโฉมสคลานผู้รู้ใจส่งจดหมายมาหากว่าหมายถึงคุณหนูเซี่ยทะเลสาบหงเฟิน นางต้องไม่เขียนจดหมายหากเข็นฆ่ามาด้วยตนเองทางหนึ่งขึ้นเขาทางหนึ่งฉีกจดหมายออกอ่านดูอ่านถึงกลางคันซุ้มเสียงพลันชะงักค้างเชียนชิงชิงกล่าวถูกต้องจดหมายฉบับนี้เป็นของโฉมสคานผู้รู้ใจเขียนมาถึงแม้ไม่ใช่คุณหนูเสียแต่ก็เป็นลายมือของจันหนิงเอ๋อเขากับจันหนิงเอ๋อมั่นหมายรักกันแล้วบอกว่าโฉมสคานผู้รู้ใจหาเกินเลยไหมเจ้าเหวินเอียนสังเกตเห็นสีหน้าของเขาจึงกล่าวเป็นไรหรือว่าอาซอท่านกล่าวถูกต้องเย่เสี่ยวเทียนกำลังขึ้นเขาไม่มีเวลาอ่านดูโดยละเอียดเพียงกล่าวว่ามีผิดสอหูหยินกล่าวถูกต้องจดหมายนี้เป็นของแม่นางจันส่งมา เอ่ยถึงตอนนี้ทั้งหมดขึ้นเขาแล้วเนื่องเพราะหยางเล่อเหยากำลังเรียนหนังสือกับครูสอนหนังสือไม่สามารถปลีกตัวมาเย่เสี่ยวเทียนจึงเชิญทั้งสองเข้าห้องโถงรับแขกสั่งหญิงรับใช้ยกน้ำชามาจากนั้นขอตัวอ่านจดหมายฉบับนั้นโดยละเอียดในจดหมายของจันนิงเอ๋อบอกว่านางกลับบ้านไปร่วมงานวันเกิดของท่านลุงต่อมาสุขภาพของมารดานางไม่สู้ดีจึงต้องอยู่ดูแลเห็นใกล้สิ้นปีแล้วนางเป็นหญิงสาวที่ยังไม่แต่งออกไม่สะดวกกับการจากมาได้แต่รอถึงฤดูใบไม้ผลิค่อยมาหาเขาในจดหมายนอกจากเอ่ยถึงเหตุผลที่นางไม่สามารถเดินทางมายังออกปากฝากรักยามอ่านดูชวนให้ครุ่นคิดคะนึงหาเย่เสี่ยวเทียนซึ้งใจในความรักของจันหนิงเอ๋อทั้งหวนนึกถึงวันหน้าต้องตกแต่งนางเข้าบ้านหากมีอุปสรรคขวากหนามนานาอดทอดถอนใจไม่ได้เฉียนจริงๆชะไม้มองดูเขากล่าวเป็นเชิงยิ้มไม่เชิงยิ้มว่าพวกท่านเหล่าบุรุษช่างละโมบโลภมากแม่นางเสี้ยทะเลสาบหงเฟินไม่เพียงมีศักดิ์ฐานะสูงส่งทั้งงดงามสคลานท่านยังไม่รู้จักพอพานตอแยแม่นางจันหญิงสาวทั้งสองล้วนมีชาติตระกูลสูงส่งผู้ใดยอมลดตัวเป็นภรรยาน้อยเมื่อถึงเวลายังไม่ปวดเสียนเวียนเกล้าหรือ เนื่องจากทั้งสองครอบครัวสนิทสนมกลมเกลียวเชียนชิงชิงจึงกล่าวสัพพยอกเช่นนี้เย่เสี่ยวเทียนพอฟังต้องฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าสอหูหยินยังไม่ทราบเรื่องราวในโลกไหนเลยอยู่ในความควบคุมของคนได้บางครั้งไม่เป็นตัวของตัวเองผู้น้องกับแม่นางจันเคยร่วมเป็นร่วมตายจะให้วางลงได้อย่างไรเชียนชิงชิงเพียงได้ยินว่าเขากับเซี่ยอิงอิงมั่นหมายรักกันแต่ไม่ทราบเรื่องระหว่างเขากับจันหนิงเอ๋อจึงกล่าวสัพพยอกอยู่หลายคำมิคาดเขากล่าวคำร่วมเป็นร่วมตายต้องสะกิดความสงสัยอยากรู้ของนางขึ้นมากล่าวว่า กล่าวหนักเกินไปกระมังแม่นางจันมาจากตระกูลหัวหน้าชนเผ่าไม่ว่าผู้ใดล้วนอ่อนข้อแก่นางไหนเลยเคยตกอยู่ในห้วงความเป็นความตายเย่เสี่ยวเทียนทอดถอนใจเบาๆกล่าวว่าเป็นเหตุการณ์ร่วมเป็นร่วมตายจริงๆผู้น้องหาได้กล่าวหลอกลวงไม่เย่เสี่ยวเทียนล่วงรู้หลังฉากของเจ้าเหวินเอียนแต่ไม่ล่วงรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเจ้าเหวินเอียนยามนั้นฉุกใจคิดเตรียมบอกเล่าเรื่องราวหนหลัง จะได้ยังเสียงดูว่าเขาล่วงรู้เรื่องนี้มากน้อยเท่าใดเรื่องนี้ไม่มีใดไม่อาจบอกกล่าวกับผู้คนอีกประการเจ้าเหวินเอียนเป็นบุตรชายของอามู่พื้นที่ปอโจ กลับไม่ต้องปิดบังอำพราง จึงบอกเล่าเรื่องราวที่เขาหลงพลัดเข้าสู่เขตภูเขาแมวดิบเผชิญการไล่ล่าจนหนีเตลิดถึงเขตหวงห้ามเทพอัศนีพร้อมกับจันนิงเอ๋อออกไปเย่เสี่ยวเทียนตัดส่วนที่ไม่บอกกล่าวต่อผู้คนไปแต่ไม่ได้ปิดบังเรื่องที่ถูกไปเสี่ยวเซี่ยวตามล่า จนเผชิญกับหนอนคุณไสยพันปีเจ้าเหวินเอียนแม้ล่วงรู้เบื้องหลังของเขาแต่ไม่ทราบเรื่องราวเหล่านี้มาก่อนจึงรับฟังอย่างจดจ่อเฉียนชิงชิงที่ด้านข้างพอฟังคล้ายถูกอัศนีบาดฟาดใส่ร่างต้องตะลึงลานกับที่เย่เสี่ยวเทียนแม้เป็นการตอบคำถามของซอหูหยินนางนี้ แต่ไม่อาจจ้องมองนางเกินไปดังนั้นเพียงเพ่งสายตาไปที่เจ้าเหวินเอียน จึงไม่ทันสังเกตสีหน้าของนางเฉียนชิงชิงคาดฝันไม่ถึงว่าจะได้ยินข่าวนี้จากปากเย่เสี่ยวเทียนในที่สุดปริศนาการหายตัวสาบสูญของไปเสี่ยวเซี่ยวค่อยคลี่คลายถึงแม้คาดเดาว่าไปเสี่ยวเซี่ยวคงประสบเพศภัยมากกว่าวาสนาแต่ยามนี้ได้ยินกับหูถึงกับหน้าซีดเผือดหากไม่ใช่นางใช้สองมือยึดจับที่เท้าแขนของเก้าอี้คงไม่อาจรักษาท่านั่งนี้เอาไว้ที่แท้เป็นเช่นนี้เสี่ยวเซี่ยวกลับตายในเงื้อมมือมัน เชียนชิงชิงไม่สนใจว่าหยางอิงหลงสั่งให้ไปเสี่ยวเซี่ยวตามล่าสังหารเย่เสี่ยวเทียนกับจันหนิงเอ๋อมีหนำซ้ำนางบังเอิญเหยียบถูกหนอนคุณไสยพันปีค่อยถูกตัวหนอนกัดแทะเป็นกระดูกขาวกองหนึ่งหากยึดถือเย่เสี่ยวเทียนเป็นคนฆ่าไปเสี่ยวเซี่ยวเย่เสี่ยวเทียนหวนนึกถึงภาพเหตุการณ์อันหวาดเสียวตอนนั้นตลอดจนความน่ากลัวของหนอนคุณไสยพันปียังหวาดหวั่นไม่คลายเชียนชิงชิงพอฟังนึกถึงสภาพการตายของไปเสี่ยวเซี่ยวจึงเจ็บปวดปานถูกมีดกรีดเจ้าเหวินเอียนพอฟังเย่เสี่ยวเทียนบอกเล่าจนจบค่อยระบายลมจากปากกล่าวว่าน้องเราช่างมีบุญวาสนาหากไม่ใช่แม่นางไปนั้นตายแทนเกรงว่าน้องเราคงตายทั้งที่อยู่ในสภาพหลับไหลมีคำกล่าวว่าหลังภัยพิบัติไม่ตายต้องมีวาสนาตามหลังมิน่าเล่าหลังจากนั้นน้องเราจึงพบกับความสะดวกราบรื่นสำลิดผลทุกประการเชียนชิงชิงก็ยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ยากจะโทษว่าตำหนิแล้วบุรุษผู้หนึ่งได้รับการเสี่ยงชีวิตเข้าช่วยเหลือจากสตรีนางหนึ่งย่อมประทับตราตรึงใจไม่รู้ลืมพริบตานั้นสีหน้าของนางกลับคืนเป็นปกติกล่าวอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสแท้จริงแล้วในใจกลับปลูกฝังความแค้นขึ้นวันนั้นเย่เสี่ยวเทียนจัดโต๊ะเลี้ยงรับรองเจ้าเหวินเอียนสองสามีภรรยาโดยมีหยางเล่อเหยากับน้องสาวตะวันอยู่เป็นเพื่อนภายหลังงานเลี้ยงเย่เสี่ยวเทียนส่งสองสามีภรรยาออกจากปากประตูตึกทั้งสองนำผู้ติดตามลงจากเขาพอเดินถึงกลางคันเชียนชิงชิงพลันกล่าวกับเจ้าเหวินเอียนว่าท่านหาข้ออ้างให้ข้าพเจ้าเข้าพักที่ตระกูลเย่สักคราเจ้าเหวินเอียนกล่าวอย่างสงสัยใจว่าเพราะเหตุใดหรือว่าท่านมิใช่เกิดความรู้สึกในเชิงลบต่อข้อเสนอนี้หรอกหรือเชียนชิงชิงกล่าวอย่างเย็นชาว่าตอนนี้ต่างกับตอนนั้นท่านเพียงทำตามนี้สีหน้าของนางปรากฏคิดสีหน้าของนางปรากฏความคิดฆ่าฟันขึ้นขับเน้นวงพักอันงดงามคล้ายดอกมั่นซูซาวงเล็บมันชูสกะเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งดอกเป็นสีขาวอ่อนออกดอกบานสะพรั่งอยู่ในสวงสวรรค์อยู่ริมฝั่งปรโลก